เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเช้าวันนี้ ถึงกับเบียดธีราทรติดทีมยอดเยี่ยมญี่ปุ่นกันเลย โดยงานนี้ผมเจลีกนะฮะประกาศทีมยอดเยี่ยมเจลีกญี่ปุ่น 2020 อย่างเป็นทางการแล้ว ปรากฏว่าคนนั้นก็คือเคียวเฮโนโบริซาโตะแบ็กซ้ายทีมชาติญี่ปุ่นวัย 30 ปีจากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่แชมป์เจลีก 2020 ล่าสุดนี้ติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกในฤดูกาล 2020 นี้กันเลยนะฮะสำหรับทางเคียวเฮโนโบริซาโตะถือเป็นแข้งระดับตำนานของทางคาวาซากิฟรอนตาเร่เลยก็ว่าได้หลังจากค้าแข้งกับทางสโมสรแห่งนี้มาอย่างยาวนานถึง 11 ปีตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมาลงสนามให้กับทีมไปแล้วทั้งหมด 193 นัดยิงไปแล้วทั้งหมด 7 ประตูคว้าแชมป์เจลีก 1 ไปแล้ว 3 สมัยคือปี 2017 2018 และก็ล่าสุดปี 2020 นั่นเองทั้งนี้ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยถือเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมเจลีกญี่ปุ่นในฤดูกาลนี้แต่ต้องพลาดรางวัลรายการนี้ไปต้องไปลุ้นกันใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับสู้กันใหม่นะครับผมโกอุ้มของเรา ก็ถือว่างานนี้พี่อุ้มทำเต็มที่แล้วก็ทำได้แบบว่าถูกใจของแฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างมากเลยนะฮะยังไงพวกเราก็ยังเชียร์พี่อุ้มอยู่ดีนะฮะผมก็ฝากไว้ด้วยนะผมติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์โกอุ้มธีราทรบุญมาทันกันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ อย่างเป็นทางการอุราวะตั้งริคาโดโรดริเกสคุมทัพ โดยงานนี้ที่ผมทางอุราวะเรดไดมอนด์นะฮะทีมดังในศึกเจลีกประกาศแต่งตั้งริคาโดโรดริเกสกุนซือชาวสเปนจากทางโทกุชิมะวอเตสทีมแชมป์เจทูคุมทัพอย่างเป็นทางการแล้วเจ้าตัวเผยอุราวะคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่และหวังจะทำทีมในสไตล์ที่ตนเองถนัดณปัจจุบันนี้ โดยทางอดีตกุนซือบีจีได้เผยมาว่าการทำงานในสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างอุราวะเรดไดมอนด์นั้นทำให้ผมมีความสุขที่ได้ทำสไตล์ฟุตบอลที่ผมตั้งเป้าเอาไว้คือการเล่นที่ดุดันและก็ตั้งรับนั่นเองแฟนบอลและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรจะสามารถภูมิใจในสไตล์ของผมผมรอคอยที่จะได้พบกับพวกคุณเร็วๆนี้ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะคว้าชัยชนะและยืนอยู่บนจุดสูงสุดให้จงได้ เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะในการเดินหน้าต่อไปของทางริคาโด โรดริเกสที่เคยคุมทัพของทางบีจีปทุมที่ประเทศไทย และก็คุมเจลีก2จะได้เลื่อนชั้นมาสู่เจลีก1และล่าสุดก็ไปคุมทีมอุราวะเรดไดมอนด์ทีมในศึกเจลีก1ที่ถือว่ามีความยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับทีมไหนๆเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะไม่แน่ป๋าแกอาจจะมีโอกาสได้ดึงนักเตะไทยไปสู่เจลีกอีกครั้งก็เป็นได้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ 5 แข้งต่างชาติย้ายทีมใหม่น่าจับตามองในศึกไทยลีกเลก 2 นี้ โดยงานนี้ก่อนที่เลก 2 ของศึกไทยลีก 2020 จะลงฟาดแข้งกันต่อเนื่องในสุดสัปดาห์นี้ เรามาดู 5 แข้งต่างชาติที่ย้ายทีมใหม่นะฮะ มีใครน่าจับตามองกันบ้างไปดูกันได้เลยครับ โดยงานนี้ฟุตบอลไทยลีก 2020 ที่เพิ่งจะเตะจบเลกแรกกันไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้มีการหยุดพักเลกให้แฟนบอลต้องรอนานนะฮะ เพราะสุดสัปดาห์นี้ช่วงหลังวันคริสต์มาสเนี่ยก็จะลงเตะกันต่อเนื่องนัดที่ 16 ทันทีกันเลย และสิ่งที่แฟนบอลต่างรอคอยสำหรับเลกที่ 2 ที่จะมาถึงนี้ก็คือเรื่องของการเสริมทัพ และนักเตะใหม่ของแต่ละทีมมาว่าจะมีฝีเท้าเป็นอย่างไรกันบ้าง ย้ายมาแล้วจะปังหรือว่าแป๊กก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป ซึ่งตลาดนักเตะไทยลีกรอบ 2 จะเริ่มเปิดอย่างเป็นทางการนะฮะในวันที่ 23 ธันวาคม และจะปิดตัวลงในวันที่ 5 มกราคมปีหน้า ดังนั้นนักเตะที่มีการย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะสามารถลงสนามในเกมสุดสัปดาห์นี้ได้ทันทีและต่อไปนี้ก็คือ 5 นักเตะต่างชาติที่ย้ายทีมมาใหม่ในเลกที่ 2 ที่คาดกันว่าจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญให้กับทีมในครึ่งฤดูกาลหลังนี้ ไปดูกันว่าจะมีใครกันบ้างที่น่าจับตามองนะครับ เริ่มจากนะฮะคนที่ 1 กันก่อนซามูเอล โรซากอนซาเวสของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตอนแรกก็เป็นกองหน้าตัวใหม่ของทางบุรีรัมย์นะ ซึ่งก็เป็นกาม่าคอนเนคชั่นเหมือนเดิม ดูจากชื่อก็ไม่ต้องบอกว่าเป็นชาวบราซิล เป็นกองหน้าประสบการณ์สูงวัย 29 ปีเคยค้าแข้งมาหลายกับสโมสรทั้งฟูมิเนเซ่ในลีกบ้านเกิด นอกจากนี้ยังมี LA Galaxy โกยาส สปอร์ตเรซิเฟ ฮัตตาคลับ อัลนาส และก็เคยคว้าแชมป์เคลีกกับทางชุนบุกฮุนไดอีกด้วย นี่จึงถือเป็นจิ๊กซอว์คนสำคัญของทีมปราสาทสายฟ้า หวังว่าจะเป็นคนที่ถล่มประตูในเลกที่ 2 นี้ เพื่อจะพาทีมกลับขึ้นมาหัวตารางกันอีกครั้ง และก็ไม่ลุ้นโควต้า ACL 2022 ซึ่งล่าสุดตัวเจ้าตัวนั้นก็พ้นกักตัวและลงซ้อมกับทีมได้เป็นที่เรียบร้อย รอลุ้นกันว่าจะลงสนามในเกมสุดสัปดาห์นี้เลยหรือไม่ เจ้ามาคนที่ 2 ก็จะเป็นยานิกโบลี่จากการท่าเรือ FC คนต่อมาแฟนบอลไทยรู้จักกันดีอยู่แล้ว โดยยานิกโบลี่คนนี้ดาวยิงจากเมืองน้ำหอมวัย 12 ปี ที่ย้ายจากมิตรผลสเตเดียม มาสู่ถิ่นคลองเตยกับการท่าเรือ FC เรื่องของฝีเท้าคงไม่ต้องพูดอะไรมากมาย เอาเป็นว่าเลกแรกที่ผ่านมาซันโวไปถึง 8 ประตู และก็ยิงได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งแน่นอนว่าสิงห์เจ้าท่าต้องการให้มายิงประตูเพิ่มในเลกที่ 2 นี้ แต่ที่น่าสนใจก็คือแนวรุกของการท่าเรือนั้นจะจัดลงกันยังไง เพราะตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นอดิศักดิ์ไกรษรกองหน้าชาวไทย ไหนจะมีเนลสันโบนิยาที่กลับมาท็อปฟอร์มกันอีกครั้ง รวมถึงเซอร์คิโอโซเรสที่ยืนหนึ่งในแนวรุกอยู่แล้ว ก็เป็นหน้าที่ของโค้ชอูชนะฮะ และว่าจะจัดทีมสิงห์เจ้าท่าในเลกที่ 2 นี้ออกมาแบบไหนนั่นเอง ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสจากทางทรูแบงคอก คนที่ 3 แฮเบอร์ตี้นี่ชื่อนี้การันตีเรื่องคุณภาพอยู่แล้ว โดยเลกแรกนั้นเล่นอยู่กับการท่าเรือ ซึ่งก็ทำได้ดี กดไปทั้งหมด 7 ประตู แต่ดันไปมีปัญหาการบาดเจ็บทำให้ช่วงหลังนี้ไม่ได้ลงสนาม และก็ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมต่อไป โดยเลกที่ 2 จึงหวนกลับไปร่วมงานกับโค้ชแบนที่บียูกันอีกครั้ง น่าสนใจมาว่าพี่ตี้นะผมจะพาแข้งเทพกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีได้ไหม หลังจากทำผลงานออกทะเลไปไกลตั้งแต่ตอนมาโน่คุมทัพ และพี่แบนเนี่ยเข้ามาก็ตอนที่ยังไม่ค่อยสู้ดีนัก ดังนั้นความหวังในเลกที่ 2 จึงขึ้นอยู่กับกองหน้าแซมบ้ารายนี้ คนต่อมาคนที่ 4 นะฮะ เรดิโก จูเนียร์ซิวา หรือว่าดีเกาของทางบุรีรัมย์ นักเตะที่ย้ายมาแล้วคือฮาที่สุดในเลกที่ 2 ถ้าไม่นับการกลับมาของเจโก้ก็คือปราการหลังคนใหม่ของทีมซอกกราวอย่างดีเกานี่แหละฮะ เพราะถือเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ของลีกสุดบราซิล และเป็นนักเตะที่มีดีกรีสูงที่สุดของไทยลีกณเวลานี้เลยก็ว่าได้ โดยกันนี้ทีมปราสาทสายฟ้าค่อนข้างมีปัญหากับเกมรับในเลกแรก แม้จะได้เรนาโตเคริชมาก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ตอบโจทย์ ดังนั้นการมาของตีเก่าจึงน่าจับตามองเป็นอย่างมากมาย และถ้าโชว์ฟอร์มดีก็มีโอกาสที่จะเป็นตำนานคนต่อไปของทีมปราสาทสายฟ้าไม่แน่ก็ไม่นอนนะฮะ และคนสุดท้ายคนที่ 5 นะครับผมดิโก้หลุยส์ซานโตของทางบีจีปทุมยูไนเต็ด โดยคนสุดท้ายคนนี้น่าจะเป็นนักเตะที่ทุกคนอยากจะเห็นฝีเท้าของเขามากที่สุดแล้ว ในเลกที่ 2 นี้ นั่นก็คือจิโก้ที่ย้ายกลับมาไทยลีกในสีเสื้อใหม่ของทางบีจีปทุมเต็งแชมป์ ปีของไทยลีกในฤดูกาลนี้ แม้จะอายุปาไปทั้งหมด 3 ปีแล้ว แต่ก็ต้องบอกว่าสภาพร่างกายยังคงฟิตปังเหมือนเดิม และฟอร์มการเล่นในลีกมาเลเซียนี้ยังใช้ไหลดังนั้นนี่จะเป็นดีลสำคัญของทีมบีจีที่จะเสริมความแข็งแกร่งเพื่อจะไล่ล่าแชมป์สมัยแรกให้จงได้ และไม่เพียงเท่านั้น เราจะได้เห็นติโก้เล่นคู่กับทางท่านมุ้ยทั้งที่อดีตเป็นคู่แข่งกัน แต่ตอนนี้ทั้งคู่จะมาผนึกกำลังกันที่บีจีในเลกที่ 2 นี้ แค่คิดก็มันหยดแล้ว ทั้งหมดนี้ก็เป็นการพูดถึง 5 แข้งชื่อดังที่ย้ายทีมในเลกที่ 2 นี้นะฮะ แล้วก็น่าจับตาดูฟอร์มกับพวกเขากับต้นสังกัดใหม่มาว่าจะเป็นอย่างไรกัน ซึ่งก็อดใจรอไม่นาน 4-5 คนนี้ไม่แน่เราจะได้เห็นเขาลงเล่นไทยลีกในสัปดาห์นี้เลยก็เป็นได้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ 5 คนที่ว่านี้นักเตะ import ทั้งนั้นเลย ต้องรอลุ้นกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ราชบุรีดึงฟรองก์นรากรกลับถิ่นหลังปล่อยให้กับเมืองกาญยืมตัวไปใช้งาน โดยราชามังกรราชบุรีมิตรผล FC ตัดสินใจดึงตัวฟรองก์นรากร นุ่มจันทร์สกุล มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 21 ปี ที่ส่งตัวให้กับทางค้างคาวเมืองกาญยูไนเต็ดนะฮะ ทีมหัวตารางของศึกไทยลีก 3 โซนตะวันตกยืมตัวไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงเลกแรก กลับมาคืนถิ่นมิตรผลสเตเดียมกันอีกครั้ง เพื่อหวังจะให้อยู่ช่วยทีมในเลกที่ 2 นี้ โดยทางฟรองก์นะผมได้กล่าวขอบคุณแฟนบอลเมืองกาญมาว่า อยู่ให้คนรักจากให้คนคิดถึงขอให้ทีมเมืองกาญจน์ประสบความสำเร็จกับการเลื่อนชั้นขึ้นไปสู่ไทยลีกนะครับสู้ๆนะฮะและที่สำคัญขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนขอบคุณพี่กบสุชาวมากๆเลยครับขอบคุณสำหรับโอกาสและก็ประสบการณ์ดีๆขอบคุณแฟนบอลเมืองกาญจน์กันด้วยครับ นอกจากนี้ฟรองก์เนี่ยยังได้เผยถึงเป้าหมายในการกลับมาเข้าร่วมสังกัดเดิมมาว่าผมรู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นมากเลยนะฮะที่ได้กลับมาเล่นให้กับทางทีมราชบุรีมิตรผลในศึกไทยลีกนี้กันอีกครั้งเพราะมันคือความต้องการของผมอยู่แล้วที่ได้เล่นในลีกสุดๆอีกครั้งผมพร้อมและจะเล่นให้กับทีมอย่างเต็มที่เพื่อจะช่วยทีมราชบุรีนั้นให้กลับมามีผลงานดีที่สุดอีกครั้ง อย่างไรก็ตามก็ต้องขอฝากทุกคนเป็นกำลังใจและก็ช่วยเชียร์ทีมราชบุรีของเรากันด้วยนะครับ สำหรับทางฟ้องนรกรนุ่มจันทร์สกุลเคยผ่านการคัดเลือกตัวไปฝึกซ้อมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ประเทศอังกฤษมาแล้วกับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็ทีมบาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกาเยอรมันโดยผลงานกับทีมเมืองกาญจน์นั้นในเลกแรกด้วยสัญญายืมตัวลงเล่นไปทั้งหมด7นัดยิงไปทั้งหมด2ประตูกับอีก2แอสซิสต์นะครับเป็นว่างานนี้ก็รอไปเชียร์ราชบุรีมิตรผลกันด้วยครับใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์พวกเขากันได้และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ